La mer.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Love Salon นะคะ และตอนนี้ค่ะยืนอยู่ที่ฟู้ดแลนด์ค่ะ เดี๋ยวไปเลือกซื้อของกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
Des golfes clairs à des reflets d'argent, la mer.
แล้ววันนี้นะคะผมก็มาอยู่ที่ฟู้ดแลนด์ค่ะ ฟู้ดแลนด์นะคะเขาก็มีนี่เลยค่ะ มีรับจัดกระเช้านะคะ ในแบบฉบับของคุณเองค่ะ เลือกสินค้าอะไรก็ได้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังจัดกระเช้าสวยมากๆด้วยนะคะ และบอกเลยว่าคนที่ได้ไปเนี่ยถูกใจแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวขอเลือกดูก่อนนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนดี
Infinie. Voyez, près des étangs, si grands roseaux mouillés. Voyez, ces oiseaux blancs
พริกชี้ฟ้านะคะ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่นะคะพริกชี้ฟ้าเขาก็มีสรรพคุณในสารพริกชี้ฟ้าเขาจะช่วยลดน้ำมูกด้วยใครที่เป็นหวัดอยู่นะคะรับรองเลยว่าหายใจสะดวกแน่นอนค่ะ เอาอันนี้เลยดีกว่าสดใหม่
le long des golfes
โอเค เอาอันนี้ละค่ะ ซื้อของต่อเลยค่ะ
est une chanson d'amour, la mer a bercé mon cœur pour la vie.
ค่ะและที่นี่นะคะที่ฟู้ดแลนด์ค่ะเขาก็มีรับบริการนะคะ สั่งไก่งวงอีกด้วยค่ะ ใกล้คริสต์มาสแล้วใครที่อยากจะทานไก่งวงแสนอร่อยนะคะ อย่าลืมมาที่นี่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเลือกซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ครัวค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ครัวแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญคนพิเศษของอ๋อมนะคะ ก็ขอต้อนรับน้อง tong ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Spending all my time, ah. Na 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 na, oh, ah. Na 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 na, oh. Girl, you know you do it to me now. Ah.
สาวสวยในวันนี้นั่นเองละคร
อ๋อค่ะ
สามร้อยหกสิบห้า วัน โอ้โห กระแสเลิศเลยอะ
กลายเป็นร้ายไปเลย
ร้ายอะ
ทุกคนเข้าใจว่าแบบนั้นเลย
จริง
เดี๋ยวจะ ตัวนั้นเป็นตัวจริงตัวนี้เป็นตัวปลอม
จริง <laughs> รายเลิศเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วแล้วแบบเล่นยากไหมอะปกติตองไม่เคยเล่นร้ายนะ
ขอบคุณค่ะ ยากค่ะเครียดมากนอนไม่หลับเลยอ่ะ
อ๋อ
ถึงขั้นแบบจะโทรไปหาพี่นกพี่นกคะหนูไม่อยากเล่นหนูแบบคือหนูแบบหนูรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะพี่นกลองหาคนอื่นไหมคะ
จริงหรือเปล่าแล้วได้โทรพูดไหม
จริง แล้วก็เล่าให้พี่นกฟังหลังจากนั้นค่ะก็ตอนแรกปรึกษาพี่คนหนึ่งก่อนในกองแต่คือได้ปรึกษาทีมงานแล้วว่าไม่เราไม่มั่นใจอะค่ะ
อืมอืม อืม
พี่นกเขาก็มาพูดด้วยตอนหลังว่าแบบเฮ้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคแหละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วพี่นกก็พูดมาคำหนึ่งว่าแบบคนเราบางทีแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งอยู่เฉยๆก็ดูร้ายแล้วว่าตอง <laughs> แต่ว่าอืม
เออ <laughs>
แต่พี่นกเห็นตรงนั้น
เหมือนเหมือนไม่อ๋อม นั่งเฉยๆก็ดูเหวี่ยงอะ
เออแล้วทุกคนชอบหาว่าเราเหวี่ยงอ่ะเราไม่เข้าใจเราไม่ได้เหวี่ยงเราแค่นั่งเฉย
แต่เราไม่ได้เหวี่ยงนะแต่ว่า เออแค่เรากรีดอายไลเนอร์เฉยๆเอง
ๆใช่ต่อให้ต้องไม่ต้องกรีดก็ได้นั่งเฉยๆก็บอกว่าดุมากเลยอะไรเงี้ยใช่ตาโตไงคะ
<laughs> จริงเหรอเอ้ย อ๋อเออแต่ตาโต
ตาโตแล้วแบบหน้าคมอ่ะคนตาโตหน้าคม
แล้วเวลาแบบ นั่งเฉยๆแล้วเวลาแบบมองก็จะแบบมองแค่อย่างเงี้ยหัวไม่หันไหมเหมือนกันไหม
ไม่เป็นตอนเป็นคนหัวหันถอยมองแบบนี้แต่ดูดุกว่ามากกว่าจะเหวี่ยงอีกอ่ะจะแบบมันจะต่อยฉันไหมอะไรเงี้ย
อ๋อหันไปอย่างงี้มองหันมอง <laughs> เออแต่เปล่าไม่มีอะไร
โดนเยอะ เปล่าค่ะ
อย่ามาทำฉันมากกว่าอย่างนี้
ใช่แล้วก็จะแบบคือจะไม่ไม่เกลียดคนก่อนที่เราจะโดนเขาทำอะไรกับเราแบบนี้เราจะเป็นคนให้ใจแบบร้อยเลยอย่างเงี้ย
อืม เผื่อนิดนึงนะเผื่อเผื่อ
เออ ไม่เพื่อเลยแบบแย่มากนี่เป็นนิสัยที่ไม่ดีอะค่ะ
เออแต่ต้องเผื่อนิดนึงเพราะว่าแต่ก่อนเราเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
จะปีใหม่แล้วเดี๋ยวต้องหาเลือกซื้อของขวัญให้กับคนพิเศษแล้วล่ะเนาะมันใกล้แล้วอะ
ค่ะ ก็
เตรียมของเรียบร้อยยังไงปกตินะเดือนธันวานะ
ยัง
<laughs> จะแบบว่า
เหมา
เออ
เหมาไปซื้อทีเดียวไม่ต้องคิดแล้วก็
เด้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 ของพิเศษ
หยิบมาเราต้องคิดอันหนึงไว้แล้วก็ซื้อทุกคนได้เหมือน่กัน
ใช อ่าแต่ว่าต้องมีแบบสิ่งที่พิเศษสุดๆให้กับคุณพ่อคุณแม่คนพิเศษมากๆเนาะแต่ตอนนี้เราทำอาหารก่อนดีไหมเริ่มหิวแล้ว
สำหรับคนที่แบบพิเศษของเราใช่ ซื้ออะไรดี ทำอาหารให้คนพิเศษทาน
นี่ไงคนพิเศ
คนพิเศษ
ษ
<laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคเริ่มเลย
ค่ะ
ช่วยดีกว่าช่วยกัน
ค่ะ
ทำอะไรได้บ้างอะเนาะ
ให้ลองทำทำได้หมดค่ะจริง
จริงหรือเปล่า โอ๊ยแต่นี้เราก็หั่น
เช็ดโต๊ะล้างจานทาน
ให้ผัดเลยโอเคไหม
อ่าน่ากลัวจัง
<laughs> เปิดไฟเลย ตองนี่คือตอนแรกนี่ถ้าเกิดว่าเข้าวงการที่ผมจำได้คือเป็นนักร้อง
ค่ะ
อืมตั้งแต่แรกเลยแบบตาโตมาเลยอ่ะ
ตอนนี้มีคนหาว่าทำตาสองชั้นอยู่เลย
อืม
งงไหมอะหรือว่าอ๋อ no
มันจะทำได้ไงก็ตอนนั้นก็เหมือนอย่างนี้เลยเป๊ะอะ
ค่ะแล้วแบบทำจมูกทำทุกอย่างแต่ว่าโอเคทำก็ได้ได้ไม่ต้องทะเลาะกับใคร
จริงเหรอไม่หรอกคนเราบางอืม
จริงพี่ต้องโดนทำทุกอย่างมันโตเป็นสาวบ้างบางที
แต่ก่อนเป็นลุคทอมบอยไง
ใช่แล้วมีแก้ม
เป็นแนวแบบทอมทอมอืมแต่หน้าก็ยัง
ตอนนี้ไม่มีอ่ะ
เล็กอยู่นะตอนนั้นก็ยังเล็กอยู่นะ
อ่า ตองก็ไม่รู้ไงก็ได้
ก็ทำก็ได้อะ
ได้
มาอย่างงี้
ทำก็ได้ได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
<laughs> อ่ะ
เริ่มจากใส่น้ำมัน
เริ่มจากใส่น้ำมันอ่ะให้พี่ตองคะ
ให้ทำอะไรคะอันนี้ผัดอันนี้
<laughs> ให้ผัดเลยค่ะ มา
ผัด ใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะไม่ใส่กระเทียมก่อนปะ
เดี๋ยวพี่อ๋อม นี่เดี๋ยวเอามาอยู่ใกล้ๆมือเลยอ่า
อ๋อ อะไรต่อครับ
ใช่ เปิดเดี๋ยวเราใส่
หอย
หอย
หอย เพราะอันนี้มันสุกอยู่แล้ว
ใช่นี่เราต้มเสร็จเรียบร้อยสุกแล้วใส่น้ำมัน
ค่ะ
เพื่อกันติดกันนะคะปกติชอบทำอาหารเนี่ยนะโอ้ยดูคล่องแคล่วอ่ะ
ไม่หรอกค่ะถ้าชอบกินชอบกินอาหาร
ไม่หรอกค่ะ
ชอบทานมากกว่า
หอยเยอะๆใช่ไหมที่บอกได้เลยเข้าวงการมานี่ทำหมดแล้วนะเป็นนักร้องเดินแบบเป็นพิธีกรก็เป็นแล้
ขอใส่หมดเลยนะ ค่ะ พิธีกรเป็นเป็นแล้วค่ะ
ว เป็นหมดทุกอย่างแล้วว่ายังอยากจะทำอะไรอีกอีกอื่นอีกไหมคะหรือว่าเป็นผู้จัดอะไรอย่างนี้ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นผู้จัดไม่ค่ะดูเหนื่อยอะ
ดูเหนื่อยเหรอ
ลองดูพี่พี่หลายคนเขาแบบเขาทำแล้วเขาเหนื่อยเหนื่อยใช่ค่ะแล้วแบบเหมือนพี่ทำรายการแบบนี้เหนื่อยไหมคะ
โหฟูเนาะ เหนื่อยมากแต่ว่าก็
ใช่ไหม
happy นะมีความสุข สามร้อยหกสิบห้าวันนี้เหนื่อยไหมล่ะถ่ายอ่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะแต่เครียดเพราะว่ากลัวว่าตัวเองทำได้ไม่ดีอะค่ะ
เครียด เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่tong เล่นไลน์ด้วยไหมอ่ะ
ใช่ค่ะแล้ว tong ไม่เก่งไงคะอืมก็กลัว เสร็จแล้ว
ง่ายดาย
ง่ายได้แค่นี้เอง
ถ้าเกิดเราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกอย่างก็เสร็จ
โหหนักมากอะ
หนักมากไหมวางก่อนวางก่อนเยี่ยมกระทะมันเป็นแบบว่าอย่างดี
ปั๊บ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 หนึ่ง ก็แบบโอ้โห
<laughs> กล้าม กล้ามขึ้นเลยทีเดียว <laughs> กล้ามขึ้น
ค่ะ
ช่วงนี้งานเยอะด้วยมีทั้งละคร
ครับ
เพลงอะเมื่อไหร่จะได้ฟังทีอะ
รอก่อนค่ะเพลงบอกตรงสมัยเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ มันเทปผีซีดีเถื่อนเยอะไงคะ
ก็จริงถ้าอย่างนั้นก็ต้องรอไปก่อน
ก็เห็นใจใช่ก็รอไปก่อนแล้วกันนะคะ
ดูผลงานเกี่ยวกับเรื่องละคร
เดินแบบค่ะค่ะ
เดินแบบถ่ายแบบไปก่อนแล้วกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปนั่งทานกันดีกว่าโอเค
ค่ะ
Comme le tam-tam qui résonne dans le jungle sombre lion, comme le tic-tac monotone qui le temps marque le point, comme cette pluie obsédante que s'acharne sur toi, sans arrêt ce rêve fume de toi, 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 tout le jour, toute la nuit. Rien que toi, toujours, toujours, j'en suis ébloui. Que tu sois au loin comme